สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ก็ตุ้มโฮมครัวกลางนะคะนี่กำลังกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย มาดูนะคะว่ามีใครกินมั่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ผัดผักหวานนะคะ บอสนาทีจัดให้นะคะ มื้อนี้บอสนาทีจัดให้
จากบ้านถามถ่ายได้
สวัสดีค่ะ
กิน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 
อันอันนี้ คือแม่เธอไปเยอะกว่านี้เลยเขาไป
ไปให้ลุง
เอาไปเอาไปกับไอ้กุ้ง
เอาอยู่บ่พักนี่
ฮะ
เอาแล้วเอาป่า
จิ้มข้าวไปเด้อจิ้มข้าวน่ะเด้อ
กำลังกินข้าวกันนะคะตอนนี้โอ้ โอ้โหกองเข่าหน่อยผาแม่
เล้าเล้า
ป้าดกองเข่า
กล่องข้าวอะไรนะกล่องข้าวคุณทองเพียรวิเศษสู
ป้า ดกองเข่า
กล่องข้าวหลูนะคะ มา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 ค่ะ เอฟ ซี จ๋า ตุ้มโฮมย้ำย้ำเอากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ผักงามจริงๆนะคะนี่นะคะเราอยากกินเราก็เก็บเอามาสดๆนะคะ นะ
อ่ะตัวมาเด้อติดข้าว
เก็บมาแค่กินนะคะกินไม่หมด มันจะเหี่ยวนะคะ
กำลังแซ่บกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินไม่ทันเลยนะคะผักเนาะมาค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ข้าวนะพ่ออยู่บ่พี่แม่
ก็จะไปกินนะคะยกเอาอีพีแล้วเข้านะ
เอาเอาไปแล้วกระติบหนึ่งอันแรกอ่ะ
กินโรส
เออเอาโหลดเอาโหลดเอาไว้เลยเอาไว้เลยเอาไว้เลยสอง
เอาเนื้อเอาเนื้อ
มันมีแต่คนกิน
เอาโจ๊กเอาอีแม่ข้าวนะ
เอาข้าวหนาวอีเนี่ยไปอีพี่เนี่ย
เนี่ยเอาไปแล้ว
เออเนี่ย
เออเอาไปอีกนั่น
อีนี่ติดข้าวเนี่ยมันหลายคนนะไปมันน่ะ
เออนั่นแหละยกไปเลยลูกยกไปเลยค่ะ
ก็ลงเหลียวหาย
โอ้โหดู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 
มาเด้อมาเด้อมา ตุ้มโฮมกันเด้อน้ำน้ำจิ้มอันนี้ก็ไปยี่บ่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อะไร
เนี่ยแม่
ป้าดบอกพี่น้องบอกพี่น้อง
มันคืออะไรล่ะ
มันคือเห็ดทอด
อ๋อเหรอ เอาสเต็มปากเลยแล้วเราก็คิดว่ากินไก่
เฮ็ดพิลึกเนาะ
อยู่เด้อย่าทะเลาะมากอ่ะหาแล้วเด้อ
แม่พีเป็นไงผักหวานแม่พีน่ะ
ต้องมาชิมนะคะ
เอามาชิมมามา
มามามายับเอากันพี่น้องยับเอากัน
ยับเอาเดี๋ยวมากินน้ำเดี๋ยว มา
มาตุ่มมาโฮม
ยายจะดูผักหวานแม่พี
เลย มา
แซ่บ
มาด้วยกันเห็นไหม
นี่ฝีมือแม่พีเมื่อกี้นะคะ
แม่มันดีแม่มันดี มากินข้าวเยอะเพื่อนแน่อยู่หันแหละพ่อเดี๋ยวมากินข้าว ป้านี้หมดแล้ว
น้ำ ป้าไม่ใช่จ้า
มาเด้อมาเด้อเข้าไปแล้ว
น้องพลอยกระเติบไปหาแม่สิ
เหลือท้องห้านี่ได้มาเยอะ
เอออ่ะไปที่เลยละ อันนี้นะป้นกุ้งเลย
โอ้ยคนกุ้งก็เลยมัก
แก้ว
แก้ว ที่ฟูด
โอ้
แก้วคนไม่แซ่บหรอคนตอกแก้วของ
เอาไปทั้งพูนลูกข้าวน้ำได้เยอะ
บังเลย
แล้วไม่ได้บังแล้วยันไปถึงเดียว มากินข้าวผัด
ย่าไม่ถึง
มาเขากินข้าวผัด
มาสิ
มากินข้าวน้ำเดียวข้าวน้ำเดียว
พี่น้อง ฝีมือแม่พี
ผัดผักหวานหนูว่านี่แกงใส่ไข่มดแดง
อย่าเลิกหนึ่งป่า
ค่อยไปซื้อเท่ามาแล้วว่าละมาซุปแล้วค่อยนางรถมาแล้วค่อยขึ้นแล้วโอ้ยมันขึ้นลงแล้ว ยามันหนาวมันหัวเลยนะเลยค่อยนางรถสามมันก็เสาเนาะซื้อมันแต่เมื่อวานนะแต่ที่อยู่
อันนี้ไปซื้อมาเหรอ
ผักหวานเสิร์ฟมาซื้อซื้อ ของค่อยอะค่อยเลยอันมาเก็บเอาไว้คุณครูผักหวานก็งามงามปรุง
บอก
ดูโลกถือว่า
ไม่ไม่เพิ่มไปหาเนาะ
เขาก็ไปอยู่ได้เลย
บอก
นะพวกเลือกเขาไม่เห็นนะโดกพวกเลือกเขาไม่
บอก ไม่ได้หุ่นโคกเติมมามามา
ไปเก็บมาเอ้ยเต็มต้นเต็มต้น
บอก
ไม่ได้นี่มากินเดี๋ยวแม่
มากินผักหวาน
ผู้เด็กไฟมันก็กวาดก็กวาดแซ่บมัน
อืมบอก
ปีนี้นะค่อย
ปี
นี้นะค่อยไม่อยู่แล้วเขาฟื้น
ที่ง้อเหมย เราผู้เด็กไฟแต่ที่ง้อเหมย
มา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 
กินมากินมากินเลย
ปลากันยัง เอามากินน้ำเดียว
กินข้าวเป็นแบบ กินข้าวไม่เป็น เรากินแล้วต้องเยียดแข้งเยียดหาง
พาไปเยอะก็ทั้งถึงเนี่ยยังมือ
แล้วค่อยไม่อยู่แล้วเขาฟื้นแล้วค่อยไม่ได้เก็บผักหวานเลยแต่เราค่อยตะเวนเลาะอยู่ตลอด
กินเลย
ลูกชิ้นของ
จึงจะอาร์ตบ่
เขาลืมนะบอก จะอ๋อ
เอาแล้ว
เอาลืมของเขาแล้ว
แล้วก็แล้ว
เอฟซีมาเด้อมาเด้อ
อันนั้นเอาไว้ให้แล้วเขานะ ไว้นะจะเอา
มีปลาแล้วก็มีผัดผักหวาน
ยังอยู่กับพัดผักหวานอยู่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราปลูกเรารดน้ำมันตลอดมันจะงอกไหมมันจะปรุงไหมเนาะ
งอก
แต่งกิ่ง
มันยังปรุงแล้ว
ไม่แต่งกิ่งให้มันก็รดน้ำใส่
อะไร
ตั้งเอฟกิ้ง
ไม่ต้องแต่งแค่รถเฉยๆ
หดถอนน้ำแล้วก็กระเทียมหดน้ำ
บอก
อืม
มันแตกเลยบอก
อืม
อ๋อ
อืม
ขยะอยู่
และหลังเหินปะ
อืมแถวเดี๋ยวนี้น่ะแถวบ้านน่ะเขาไม่ได้คอยขึ้นผู้นะย้อนได้แถวเฮิน
อืม น้ำ
เดี๋ยวนี้เขาปลูกกันเนาะ
อืมพวกอ๋อ
นะ
อืม
ไม่ครบเดี๋ยว ปันเดี๋ยวกิน
ไม่ต้องไม่ต้องไปขึ้นภูแล้วใช่ไหม
อืม กิน แบ่งกันกินลูก
ที่เรื่องแล้ว เพิ่นมามันเลย
อืมเดี๋ยวก่อน คลิปยาวแล้วมั้ง
มาถึงท้องมัน
ไม่ใช่สิบห้านาทีแล้วบอก
อืม
แม่จ๋า
อ๋อ
มันยังเจ้าไรสุด
ไล่ทั้งไล่ทั้งคลิป
สำหรับคลิปนี้เด้อ
ทั้งสอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ
อันเห็นไหมพูดแล้วเฮาลงบาทแล้วเป็นนั่นเลยวะ
เขาดีละ
นี่เลยวะ ไม่เป็นเหรอ
สวัสดีค่ะ
ลำไส้ อ่าลำไส้ดีลำไส้
อืม
เหลือหนึ่งนาทีแม่ดาคอยกดให้ยายด้วยเด้อ
มาค่ะ เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกัน
เอาเอาคอยว่ามี
ผักอันนี้ปีละครั้ง
เอากระดูกมันออกเลยไหมพี่
ชิเลยนี่บ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมฆเดี๋ยวเสร็จละ
ปลาเนี่ยเอากระดูกมันออกนะ
ไม่ใช่ยังมันถึงยังถึงแปดยัง
ฮะ
เอากระดูกมันออกนะปลา
เจ็ดอยู่
เอาปลาเตาอืม
เออ
ก็ระเบิดผักผ้าให้เพิ่น
อืม เมื่อแล้วบอก หาเมื่อกับเมื่อจิ้มแล้วก็กระเด็น
แล้ว
อืม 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 แล้วเขาจะเผา
ข้าวฟ้าแซ่บตัว
หาน้ำสีป่ะ
สมัยเลี้ยงลูกน้อยเนาะแม่ว่าย่ากินซาอะไรกินไว้ไว้แน่ลูกแห้งให้โอ้ยค่อยกินซามค่อยกินฟ้าไม่เป็นนะ
นั่นเจอกินแค่
เป็นแล้วค่อยก็
อืมค่อยกินฟ้าไม่เป็นนะ
กินแล้วก็กินแล้วก็ยาก
ฟ้าเราก็แค้นนะ
เอาเอา
ยากก็บุกนี่
แห้งฟ้าเธอแห้งแซ่บ
แห้งฟ้าแห้งแซ่บ
อืมแห้งฟ้าแห้งแซ่บเลย
เดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันเติมน้ำรถก่อนเด้อ รถค่อยเนี่ยต้องได้เติมน้ำได้
แซ่บแล้วเนาะน้ำจิ้มเนี่ยย่าหนิงมาตำ
เอาเติมน้ำตรงไหน สำหรับคลิปนี้ก็ นี่นะคะผักหวานนะคะ
กายแล้วล่ะนาทีนี้จะมากายแล้ว
ก่ายแล้ว
กายจึงได้ใหญ่
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ
เขาไม่อ้อแล้วไม่กินข้าวน้ำห่อเนาะ
อืม